เนี่ยนี่มันเป็นก้อนนะ
ครับสวัสดีครับผมธีรวุฒิ กิ่งกุสุมครับนายกเทศมนตรีนครรังสิตนะครับวันนี้ผมอยู่ที่แพตลาดน้ำเทศบาลนครรังสิตนะครับอยู่หน้าแพนวดแผนไทยของกลุ่มแม่บ้านนวดแผนไทยเทศบาลนครรังสิต สำหรับกลุ่มแม่บ้านนวดแผนไทยเนี่ยครับเรามีกลุ่มอาชีพที่ส่งเสริมให้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องนวดนะครับโดยการสอนครับพอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำให้เกิดอาชีพโดยจัดพื้นที่ให้กับกลุ่มแม่บ้านนะครับซึ่งกลุ่มนี้จะให้บริการอยู่สองแพด้วยกันคือแพที่สิบเอ็ดของตลาดน้ำนะนี่เปิดตั้งแต่ แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบแปดจุดศูนย์ น นะครับอีกแพหนึ่งอยู่ที่แพตรงหน้าตลาดสะพานแดงนะครับตรงริมเขื่อนสะพานแดงอันนั้นเปิดตั้งแต่ แปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับให้บริการทุกวันนะครับ นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับอันนี้ก็ให้บริการทุกวันนะครับค่าบริการอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ จองช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยครับแพก็ปิดนะครับในการให้บริการแล้วก็มามาเปิดใหม่ก็ขอเรียนเชิญ พี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะนวดผ่อนคลายนะครับมีพื้นที่หนึ่งซึ่งก็เป็นราคาที่ถูกมากนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครรังสิตนะครับก็เชิญเชิญพี่น้องมาร่วมใช้บริการนะครับซึ่งก็จะมีมาตรการในการรักษาเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของมาตรการโควิดอยู่ด้วยซึ่งท่านต้องปฏิบัติตามวันนี้ก็เลยขออนุญาตเชิญชวนนะครับมาใช้บริการของนวดแผนไทยของกลุ่มแม่บ้านนวดแผนไทยเทศบาลนครรังสิตทั้งสองแพนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ริมเขื่อนสะพานแดงนะครับหรือที่ ที่ตลาดน้ำนครรังสิตที่แพสิบเอ็ดครับก็ขอเรียนเชิญครับ